ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยกับท่าน ในช่วงปลายปี เป็นการคุยกันแบบสบายๆแบบบรรยากาศการท่องเที่ยว ก็สืบเนื่องจากว่า เพื่อนรุ่นของภรรยา เขาก็ไปนัดพบกัน นะฮะ เราก็ไปสังสรรค์เฮฮาซึ่งปกติบรรยากาศอย่างนี้ ผม ไม่ค่อยมี นะเพราะว่างานสังสรรค์รุ่นเพื่อนผมเองผมก็ไปไม่ไหว แต่งานนี้มีลูกสาวกับลูกเขยก็ขับรถพาพ่อกับแม่ไปด้วย และโดยเฉพาะผมก็ไปคุ้นเคยกับเพื่อนๆของภรรยาเพราะเหตุว่า น้องๆเขาก็ให้การเคารพนับถือ นะฮะแล้วก็ชอบฟังผมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรขณะที่เขากำลังคุยกันอยู่เนี่ยถ้าผมขึ้นพูดเขาก็จะฟังด้วยความนิ่งนะฮะซึ่งรายละเอียดนั้นจะค่อยคุยให้ท่านฟังต่อไปนะฮะ ทีนี้การเดินทาง เราก็ไม่ใช่มุ่งหน้าไปที่รีสอร์ทโดยตรง นะครับ ก่อนหน้านั้น เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายเพราะว่า ในสื่อ โซเชียลมีเดียเขาจะมีบอกหมด ว่าระหว่างทางมันมีร้านอาหารตรงไหนบรรยากาศยังไง ครับลูกสาวก็ลูกเขยก็พาไป ร้านอาหาร ซึ่งเราก็ซอกแซก ไปทำถนนของรพช.นะฮะ แล้วก็มีทุ่งนา ก็มีร้านอาหาร มีตึกเด่นเป็นสง่าพร้อมป้ายชื่อ แต่ผมจะขออนุญาต ไม่พูดชื่อเสียงเรียงนาม นะอันเนื่องจากว่าผมมีข้อแนะนำหลายอย่าง ร้านนี้รสชาติอาหารดีมาก ผมไปกิน สเต็กปลา นะครับ สเต็กปลาโอ้โหเขาให้ปลามาตัวหนึ่งเต็มตัวเลย นะบางแห่งเนี่ยไปกินเขาให้ครึ่งตัว อันนี้เต็มตัวเลยนะครับ แล้วแป้งที่เขาทอดมาเนี่ย มันกรอบ ชนิดที่ตัวใหญ่แม่บ้านผมบอกว่าถ้ากินไม่ไหวก็ไม่ต้องเดี๋ยวกินเองผมบอกกินไหวกินไหวเพราะงานนี้เขาทำอร่อยอร่อย แต่ว่าแน่นอนที่สุดเฟรนช์ฟรายผมก็ให้ลูกๆเขากินกันไป อันนั้นก็เป็นเรื่องรสชาติอาหารเอาสรุปว่าเขาก็สั่งอาหารมากินกันก็อร่อยอร่อย ผมเอง เวลาไปไหนเนี่ยผมจะสนใจดูต้นไม้ และก็ดูที่เขาปลูกต้นไม้ ไอ้ตรงไหนที่เขาปลูกดีแล้วอะไรก็ อาจจะไม่ค่อยพูดถึง แต่ทันทีที่รถไปจอดปั๊บเนี่ย ผมก็เห็นเลยว่า จุดอ่อนร้านนี้ คือ เขาพยายามจะจัดร้านด้านหน้าให้สวย แต่ไม่สวยครับ หลังร้านสวย หน้าร้านไม่สวย เข้าไปมีจุดจอดรถ เรียกว่าจอดได้สองทางซ้ายขวา แล้วก็มีทางเดินตรงเข้าไป ทางเดินตรงเข้าไป ก็มีบ่อน้ำ เป็นสระน้ำเล็กๆซ้าย กับทางขวา ก็เป็นที่ราบเรียบธรรมดา จุดเด่นก็คือเขาก็ไปเอาเตียงนอน นะฮะแล้วก็มีผ้าม่าน โดยที่เอาเตียงนอนที่เรานอนกลางคืนนั่นละ ปูไว้กลางแจ้ง บนสนามหญ้า แล้วก็เอาผ้าม่าน มาขึง คนก็มักจะ ไปยืนถ่ายรูปกันตรงนี้ และในบ่อ ก็พยายามที่จะใส่บัว แต่ขอบบ่อรอบๆบ่อ พยายามจะปูหญ้า แต่ก็มีหญ้าแซมเยอะครับ หญ้าแซมเยอะ และ ถนนทางเดินเข้าไปก่อนที่จะถึงตัวร้านค้าเนี่ย ซึ่งติดแอร์นะ ปรากฏว่าจุดอ่อนก็คือ เขาพยายามปลูกต้นไม้ แต่ว่าระหว่างทางเดินไปเนี่ย จอมนี้ปลูกต้นนี้จอมนี้ปลูกต้นนี้จอมนี้ปลูกต้นนั้น มันก็เลยกลายเป็นต้นไม้ หลากหลาย ซึ่ง ถ้าดูที่โคนต้น ถ้าปลูกกับสนามหญ้า หญ้ามันก็จะกินต้นไม้ คำว่าหญ้ากินต้นไม้หมายความว่าโคนต้นเนี่ย นะมันก็เต็มไปด้วยหญ้า ดูแลก็ยากตัดแต่งก็ยากแล้วดูแล้วไม่มหึมามหาศาล เพราะฉะนั้นคำแนะนำจากทิดบ้วนบางประมาก็คือว่า ลำดับแรก ขอบบ่อ ให้ไปหากระดุมทองเลื้อย เอามาปลูกคลุม ขอบบ่อ หญ้าจะขึ้นสู้กระดุมทองเลื้อยไม่ได้ แล้วก็ ต้องการจะ ควบคุม กระดุมทองเลื้อยให้เลื้อยไปแค่ไหนก็หมั่นตัดแต่ง นี่คือขอบบ่อเราก็จะเห็นบ่อน้ำ ชัดเจน ส่วนสนาม เคล็ดลับก็คือว่าอย่าเอาอะไรไปปลูกแทรกในสนาม ถ้าต้องการโชว์สนามตัดหญ้าบ่อยๆ ใช้เครื่องตัด หญ้าแบบรถเข็นนี่แหละเพราะเป็นพื้นมันเรียบ นะฮะ ตัดเลยครับ จะเป็นหญ้าธรรมชาติหรือจะเป็นหญ้าที่เราปู มันก็จะดูเรียบร้อยดี ส่วนตรงริมทาง จะต้องเอาเสียม อุปกรณ์มาเฉาะ ให้เป็นพื้นที่ปลูกริมถนนโดยเฉพาะ และหมั่นเฉาะอยู่เสมอเพื่อว่าหญ้าจะได้ไม่ลุกลานเข้ามารบกวนต้นไม้ แล้วเวลาปลูกต้นไม้ อย่าใส่ไอ้ต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนั้นต้นหนึ่งต้นนั้นต้นมันไม่สวย จะเลือกอะไรเลือกเลยครับ จะเป็นชาฮกเกี้ยนอ้าวชาฮกเกี้ยนเป็นแถว ริมทางเดิน จะเป็นคริสติน่า ก็ได้แต่ถ้าคริสติน่าก็ต้องตัดยอดบ่อยๆเพราะมันสวยที่ยอด ยอดมันจะออกสีแดงม่วง นะครับ หรือจะเป็นต้นเข็ม เข็มเศรษฐีก็เป็นไป สรุปความว่าให้เลือก ต้นใดต้นหนึ่งและปลูกเป็นจำนวนมากๆเยอะๆมันจะดูดีครับ จะดูดี ทีนี้ไอ้ตรงทางเดิน เขาปูด้วยกรวด ทีนี้มันก็มีหญ้าโผล่ขึ้นมาพร้อมแพรมพร้อมแพรม อย่างนี้ข้อแนะนำก็คือว่า ก่อนจะปูทางเดินด้วยหินกรวดเนี่ย ก็ควรจะเอาพลาสติกหนา ปูตามทางเดินซะก่อน แล้วจึงเอากรวดมาเทแล้วจะอิฐแผ่นอะไรมาปูแล้วก็ตามสะดวกนี่ก็คือจุดบกพร่อง ข้อแรกที่ผมเห็น รับกับอาคาร เนื่องจากว่าเป็นอาคารทรงจั่วแหลม ทรงสูง แหมถ้าได้ ต้นปาล์มนะ ปาล์มอย่างเช่น หมากเขียว หมากเหลือง ขึ้นมาสูง รับกับอาคาร ก็จะดูดี นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ทิดบ้วนบางประมาจะแนะนำหญ้าตัดเรียบ ขอบบ่อดูแลให้ดีและใส่หญ้าลงไปให้ ใส่ต้นไม้ริมทางเดินถนน นะชนิดใดชนิดเดียวจะซ้ายอย่างขวาอย่างได้หมดจะเป็นไม้ดอกมาโรยหรือจะเป็น ไม้ที่ คงทนถาวร ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลกันเยอะนอกจากตัดแต่ง นะยิ่งแดดแจ๋แจ๋แจ้งแจ้งแบบนั้นนะ ความจริงนะถ้าเอาไม้อึดไม้ทนไม่ต้องรดน้ำรดท่าอย่าง เฟื่องฟ้า เอาไปปลูก แล้วก็ตัดให้สูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ย นะสักประมาณ ครึ่งเมตร โอ้โหมันจะออกดอกสวย นะม่วงอารามชมพูอารามแดงอาราม ตัดแต่งบ่อยๆอย่ารดน้ำเยอะ อย่างเงี้ยก็จะ สวยงาม นะครับ ทีนี้อย่างเตียงนอนที่ไปตั้งโดโดไว้อะ มันดูไม่มีศิลปะ ถ้ามีต้นไม้ปลูกประคอง รอบเตียง จะดูดีมากๆนะฮะและถ้ายังอยากจะปลูกต้นไม้ กลางสนามหญ้า ปลูกได้ครับ ไปจัดเป็นรูป เสี้ยวพระจันทร์ไปจัดเป็นรูปวงกลมหรือจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ต้องเอาดินผสมไปใส่แล้วเฉาะหญ้าไม่ให้หญ้าเนี่ยเข้าไปลุกลาน นะซึ่งไอเดียนี้ไปเจอที่รีสอร์ทครับ นะบางทีเขาก็ปลูกดาวกระจายบางทีเขาก็ปลูกคอสมอสหรือบางทีก็เอาไม้ดอกต่างๆเนี่ยไปปลูกแต่เขาเฉาะหญ้าได้ดีมาก และนี่ก็ ส่วนหนึ่ง ท่านติดตามฟังต่อไปเพื่อว่า เจ้าของจะฟังอยู่หรือคนอื่นฟังก็จะได้แนวคิดไปปรับปรุงร้านอาหารซึ่งเราถือว่าเป็นการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร